กำลังยังเชิงกันอยู่ มองมุมนี้โวยวายดูตัวใหญ่ครับหรือลุงเดี่ยวอยู่ไกล
เพราะว่าลุงเดี่ยวใหญ่กว่า
ลุงเดี่ยวใหญ่กว่า โวยวายช้างวัยรุ่นยังไม่ตกมันเลยโวยวายอ่ะ
จะเอาอะไรไงดีนะ
ลุงเดี่ยว
เดินหน้าต่อแล้วดู
ลุงเดี่ยวก็แบบกินหญ้าเพลินๆ มันมาหาโวยวายไหม ไงโวยวาย เอาไงดี ชูชูอีก เช็คเช็ค ชูสูงด้วยนะชู ดมกลิ่น อ๋อ เดี๋ยวกำลังมุ่งหน้ามา เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โวยวาย ลุงเดี่ยวยังมาไม่ถึงครับลุงเดี่ยวกำลังมา
ลุงเดี่ยวตัวใหญ่กว่าเยอะเลย
เดี๋ยวมานี่ละอ่าคนที่อยู่ถนนระวังนะครับ
ระวังข้ามนะระวังข้าม
ระวังโวยวายวิ่งข้ามมาครับ
หลบแล้ว
โวยวาย
วายวายวิ่งเลย
เออคนเสื้อขาวอย่าวิ่งเข้าไปครับเสื้อขาว
ออกมานะคะ
ลุงเดี่ยวจะเดินมาทักทายโวยวายจูดไปนู่นละ
อืมไปนู่นแล้วค่ะ ไปสู่
โวยวาย โวยวายอยู่นี่นะครับโวยวาย โวยวายไปนู่นแล้วครับโวยวายนู่นนู่น จำไปแล้วจำใหญ่เลย โวยวาย
นี่จำไวมากเลย
จำตูดสายไปเลยครับโวยวาย